ครับสวัสดีครับนะครับ จับสวยๆนะครับ ถ่ายรูปหนึ่งตัวนะ ตัวนี้ขังได้ประมาณสัก2 อาทิตย์แล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายลงนะเพราะว่า ฝนตกทุกวันนะครับ ฝนตกทุกวันก็เลยไม่มีเวลาถ่ายนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เคยอุ้มไป เอาไปซ้อมพักพวกนะครับ เอาไปซ้อมแล้วก็ พอจะเข้าเกี้ยวครับ คู่ต่อสู้ดีดนะ คู่ต่อสู้ดีดวิ่งหนีเลยครับ แล้วก็มาปล่อยที่บ้านนะครับมันก็มากัดปีกตัวเองเพราะว่า มันเหมือน มันอยากปั้มครับ มากัดปีกตัวเองนะครับ ก็เลยจับครอบนะครับ พอจับครอบไม่เป็นนะครับเนี่ย ปีกด้านเนี่ยครับเนี่ยเป็นรอยแบบ ขนเปิดๆหน่อยเนี่ยคือจิก ปีกตัวเองนะครับ ก็คือ จังหวะหน้ามัน คือ มันอาจจะเครียดนะครับว่า ไก่อยากจะ กำลังเข้าได้เข้าเข็มนะครับคู่ต่อสู้ดันวิ่งหนีนะครับ กลับมาก็เลยจิกปีกตัวเองหน่อยนะครับ แต่พอขังแล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับพอขังแล้วก็ไม่จิกนะครับ ตัวนี้อายุยังน้อยนะครับ ปีกหางก็ยังไม่สุดนะครับ นี่ นะครับ สวยนะครับ เป็นหนุ่มนะครับรุ่นประมาณสัก7 เดือนกว่านะครับเข้า8 เดือนนะครับ ตอก็พอมี ประมาณสัก เซนหนึ่งนะตอนะตอสวยนะครับตอไม่เล็กนะตอใหญ่ครับ นี่ โดยรวมสวยนะครับปีกเปิกไม่มีแคปไม่มีโหว่นะครับแข้งขาสวยไม่มีหน่อไม่มีอะไรนะ ตัวนี้ครับ ไม่สู้พ่อไก่นะครับอันนี้คือพ่อไก่นะครับ พ่อไก่นะครับไม่สู้พ่อไก่นะ ครับ แต่ไปข้างนอกสู้ทุกตัวนะครับ นี่ สวยๆเลยครับ รอยชนประมาณ25ขึ้นไปนะครับ ปึกแผ่นดีนะกระดูกกระเดี่ยวดีครับ นี่ ตัวนี้ก็สลับปล่อยกับพ่อเทานะครับ สลับปล่อยอยู่นะครับอันนี้เพิ่งจับขังนะ ตัวนี้เป็นของพี่ม่อนนะครับ ของพี่ม่อนนะ ก็คือ พี่ม่อนเป็นเจ้าของแล้วนะตัวนี้นะครับแล้วก็ ฝากผมดูแลอยู่นะครับ ผมก็ดูแลนะครับ เอาไปปล่อยกินหญ้าบ้างเอาไปปล่อยล็อกผสมบ้างนะครับ สลับหมุนเวียนกันไปนะครับ นี่ นี่ครับสวยๆนะขึ้นฝูงครับผม ตัวนี้มีแววดีครับตัวนี้นะ